ที่ฉันคาดหวังเลยเอายกป้ายไฟสูงๆแล้วโบกพร้อมกันนะฮะ อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รัก ฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิด ได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะฮะ ขอบคุณครับ โอเคจบไปแล้วเพลงแรก คุณเลย
เสียใจ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
บอกว่าเสียใจ
เสียใจทำไมต้องห่อลิ้นด้วย ยิ้มยิ้มยิ้มนะฮะ สองคนนั้นฟิตมาก ชูป้ายไฟแบบว่า <laughs> นึกว่าผู้เชียร์กีฬาสีอ่ะ อะไรนะครับ ก็รักแหละถึงแซวนะฮะ อยากให้แซวไหม ทรงผมอ่ะทรงผม แฟนคลับผมจะกวนผมตลอดเวลานะครับ น่ารักน่ารักน่ารักโอเคโอเค น่ารักก็รักสิครับ นี่ยัง2 ปีแล้วนะ <laughs> ก็ดีใจเขาดีใจนะฮะมีอีกเพลงหนึ่งมีอีกเพลงเดี๋ยวค่อยพูดกันเดี๋ยวมีเวลาเยอะค่ำคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเฟรมจะไม่ได้ร้องนะฮะรู้สึกว่า พูดนะ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดห ใจให้กับฉันโอ้
โอ้
Believe me
ไปตรงไหนก่อนดี เดี๋ยวเต้นไว้ทีหลัง ฮึบฮึบ
ทุกวันแต่มันกระวนกระวาย
หนึ่งพร้อมยังครับ แฟนคลับผมจะไม่เต้นบายลาโมสนะฮะตอนนี้ บายลาโมสไม่เอา เป็นบายลาโมสเวอร์ชันภาษาไทย ติงนัง ติงนังเบาไป โอเคไหม แยกกันหน่อยฮะเดี๋ยวชนกันนะฮะ แต่ผมไม่ต้อง
มันนั้นอกเอาต่อคือยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจจะหลอกมันนั้นอก คือยกออก อะไรอย่างนี้ยังไงก็ยิ่งกระชอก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  ก็ยิ่งกระชอกเช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะฮะนี่เช็คเรตติ้งหน่อย baby เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะฮะนี่เช็คเรตติ้งเลย baby มันนั้นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจจะหลอก มันนั้นอก ก็ยกออก ให้ใหญ่อย่างนี้บางยังไงก็ยิ่งกระจอกมันนั้นอก ก็ยกออก สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว มันนั้นอก ก็ยกออก ใหญ่อย่างนี้บางยังไงก็ยิ่งกระจอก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 